ก็เพิ่งกลับมาจากห้างนะคะ อันนี้เป็นคิมบับ อ่า หมดนี่รู้สึกร้อยร้อยสิบบาท เพิ่งกลับมาจากห้างนี้ก็เป็น Sleeping Mask สูตรรักษารอยแผลเป็นรอยดำรอยแดงจากสิว นี่เกลือ ครีมอาบน้ำ สูตรผสมโสม ก็ ตัวนี้ อันเนี้ยเขาเรียกคิมบับนะ มันไม่ใช่ อ่า ไม่ใช่ซูชิ ซูชิอ่ะจะเป็นชิ้นๆ แต่คิมบับอ่ะ มันจะเอามาทำเป็นโลอ่ะ แล้วก็หั่น อันนี้สูตรข้าวผัดกิมจิ แล้วก็สูตร สูตรไข่ ก็ใช้ได้อ่ะ ก็ว่าเดี๋ยวจะอาบน้ำละ